อย่า
สวัสดีครับ มาดูหนูครับนี่ เม้งฟาร์มหนู
นี่ก็เลยนะ
นี่ครับคลอดลูกแล้ว อือหือ ลวกบานเจี๊ยบอ่ะนี่
กินหมูติ้งเลยเนาะ ประมาณได้ประมาณ ปูนความโรย
หมุย
เดี๋ยวก็
กิโลเลยบัด
โล
เอากิมคือติ้งแม่พันธุ์ดูเด้บัด
เดี๋ยวนึงโอ้จริงเหรอนี่
นี่ครับนี่หนู
นี่ปูนขนม
บัดนี่หนู นี่ครับนี่คือ
พอพันในพันก็มากู้มาเปื้อนอีอ้อยเฮ้ย
บาท นี่ เดี๋ยวเรามาเปิดดูก่อนโอ้โหแต่มันเปิดยากมาก
นี่ก็ มันวุ่นดี
นี่ครับนี่ เราก็เลี้ยงกับในท่อเลยครับหมูหนู
นี่นี่พอพันในพัน
นี่ นี่พ่อนี่มาดู
โอ้ในเฮียเล็กเฮียเห็นจะอันประแม่
อันนี้เพิ่ง อันนี้เพิ่งคลอดลูกออกลูกครับนี่มันแค่ไอ้โกนเวียนี่
มาแค่ยัง
นี่มาแค่เจียงนี่หนึ่งเดือนกว่าแล้วเนี่ยตัวนี้ ลูกมัน ถ้าเวียมาคำโกนเวียเต้
เราตุ้ยคำมาเด้
โอ้อันนี้ซี่แม่กับซี่ใช่นี่ชั่วโมงเลย
โมพอมีพอแต่มัน
โอ้โหนี่
ทางไปแตกเยอะ
บาท
ประมาณ
นี่ เจ้านี่ไม่กระทั่งตุ้ยเลยบาท
เยอะตุ้ยงานนี้ผมแม่เนี่ย
โกนเวียอะไรบาท
กูจะล่าง นานเชิญที่นี่
อืม
แม่
อ๋ออันนี้ตัวเล็กครับนี่อันนี้ก็ตัวนี้ขายครับ
เนี่ย
สนใจติดต่อได้เลยครับนี่หนู
นี่ มันรู้ว่า
ขายครับสนใจติดต่อได้ครับฟาร์มอยู่พลับพลาชัยครับ นี่อันนี้หนู
อาสโนมูหก
บ้านสโนหมู่หกครับนี่
ตำบลสำโรงพระพลาชัย
นี่ครับดู เราไปใกล้ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะกระโดดกัดกล้อง
มันนี่คือ
อืม อืม นี่ครับหนูหนู หนูนาเลี้ยง นี่ สนใจติดต่อได้เลยครับนี่ นี่ครับที่เลี้ยง อือหือ เออ ไอ้ ปิดก่อนครับเดี๋ยวมันออก นี่ครับหนู เนี่ยเดี๋ยวสำหรับคลิปหนูเราจบกันเพียงแค่นี้นะครับ ฝากช่อง SUNTHONHD ด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เริ่มรถ ออกไปออกไป